สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเจียวข่าวซอยผมออสพอดีครับ
มาทำข่าว
ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอพี่นันนะครับซึ่งอ่าพี่นันเนี่ย เขาก็จะอ่าผมจะลองเข้าไปสอบถามพี่นันดูครับเกี่ยวกับอ่าต้นดอกอ้อนะครับว่าต้นดอกอ้อเนี่ย อ่าเขาใช้ไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันครับ นี่นะครับพี่นันก็ อ่ากำลังทำการตัดเกี่ยวกับต้นดอกอ้อนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสอบถามพี่นันนะครับว่าตอนนี้พี่นันเขา จะเอาต้นเนี้ยไปทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วซื้อกาแฟ
นะครับเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันครับ
ไปกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอพี่นันนะครับพี่นันสวัสดีครับพี่นันครับ
ได้แล้ว
พี่พี่นันครับเดี๋ยวรบกวนพี่นันนิดนึงครับขอสอบถามเกี่ยวกับต้นดอกอ้อเนี่ยว่าพี่นันเอาไปทำอะไรครับ
อืม เอาไปจัดดอกไม้
อ๋อพี่นันเอาไปจัดดอกไม้แล้วต้นพวกเนี้ยมันจะขึ้นแบบยังไงพี่
เขาขึ้นธรรมชาติ
ครับผม
ปีหนึ่งจะออกดอกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับพี่
นี่แหละ
อ๋อปีหนึ่งออกดอกครั้งหนึ่ง
ใช่ปีหนึ่งจะออกดอกครั้งเดียว
อย่างนี้อย่างนี้พี่นันนี่ไอไออย่างเงี้ยเขาไปจัดจากดอกไม้เกี่ยวกับลักษณะยังไงพี่
อ่าเป็นพุ่มใหญ่
ครับ
โรงแรมเขาใช้เหมือนกันนะ
อ๋อตามเกี่ยวกับโรงแรม
อันนี้เขาจัดที่โรงแรมด้วยนะเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วแล้วนี่ของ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 เขามา
เขาสั่งอ่ะเขาสั่งใช่
อ่าสั่งสั่งพี่นันใช่ไหมครับ
สั่งจากลูกต่อจากลูกสาวให้ลูกสาวมาจัดการสั่งซื้ออย่างเดียว
อ๋อครับพี่
อืม
ก็คือคือ
ลูกสาว
พี่นันมีมีมีร้านมีร้านมีร้านเกี่ยวกับจัดดอกไม้ยังไงฮะ
อ่าแต่ก่อนสมัยก่อนตอนที่ด้านขายอยู่ริมถนนเนาะแล้วพอเขาไล่ก็เลยลูกสาวก็เลยเช่าร้านอยู่แถวตรงหน้าเสาวภา
ครับผม อ๋อพี่มีร้านอยู่แถวเสาประภา
ใช่ จัดดอกไม้ทุกชนิด
อ๋อครับพี่
จัดได้ทุกอย่างครบวงจร
อ๋อแสดงว่าพี่พี่รับจัดดอกไม้มีหน้าร้านอยู่
ลูกสาวค่ะ
อ๋อลูกสาวพี่
ลูกสาวค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เลยเออออกมาช่วยลูก
อ่าก็รับจ็อบลูก
อ๋อครับพี่
อ่าลูกให้มาช่วยหาก็หาให้ลูกเนาะ
อ๋อไออย่างนี้มันจะขึ้นแบบธรรมชาตินะพี่นะ
ธรรมชาติขึ้น
อ๋อสวยนะพี่นะ แล้วพวกนี้มีอายุมันต้นมันยืนอยู่ได้นานไหมพี่พี่นัน
อันนี้ไม่ก็ ก็ถ้ามันแห้งมันก็โรยไปเรื่อยๆเนาะพอดอกมันออกหมดมันก็แห้งไปเอง
ครับ
แห้งโดย
อยู่ได้ประมาณนานไหมไหมพี่
น่าถ้าดอกมันออกไปเรื่อยๆก็หลายเดือนเนาะ
อ๋อก็คือหลายเดือนอยู่
แต่ถ้าเกิดตัดอย่างนี้ก็ประมาณเกือบอาทิตย์มันก็จะแดง
ครับพี่ อ๋อครับพี่
แดงแล้วมันก็จะแห้ง
อ๋อมันจะแดงก่อนนะพี่นะ
ไม่ใช่ใช่มันจะแดงแล้วมันก็จะแห้งมันจะเป็นสีทองอ่ะสวยอ่ะเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นแล้วตอนออกใหม่ๆก็จะอ่อนเนาะอ่อนเขียว
ครับ ครับผม แล้ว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 อย่างนี้พี่นันเวลาแต่มูลาจัดดอกไม้เนี่ยจะใช้ประมาณกี่ต้นครับพี่
ๆน่ จะมันก็เยอะนะมันถ้าพุ่มใหญ่มันก็ใช้พุ่มใหญ่คือใช้ยอดไง
อ๋อครับพี่
แทนยอดยอดปักให้มันขยายอ่ะ
อ๋อเอาเฉพาะยอดมันอย่างเดียว
ใช่ใช่
อ๋อ
หรือว่าเขาปักแซมไม่รู้เราไม่เข้าใจในการจัดเขาเราไม่เคยเข้าไปจัด
อ๋อคือคนถ้ามุติว่าจัดจริงจะต้องเอาเนี่ยแซมแซมเข้าไป
มันต้องปักยอดอย่างนี้อ่ะ
ครับพี่
ไม่รู้นะเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะอย่างนี้แหละไม่นั้นมันจะสวยได้ไงค่อยๆปักให้มันขยาย
อ๋อแต่คือนี่
คือแทนขนนกอ่ะ
อ๋อครับพี่ครับ
แทนขนนก
อ๋อไทยขนนก อย่างอย่างนี้พี่ก็ต้องไปหาตามธรรมชาติส่วนใหญ่นี่ก็
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาสั่งมาก็หาแต่ตอนนี้ตอนนี้บูมมากเลยเนี่ยคนสั่งเยอะมาก
อ๋อถ้าถ้า ครับ
มันมีหลายร้านเนาะที่ร้านมีคือน้องชายเขาก็ปัก
อ๋อ ครับพี่
ส่งเหมือนกัน
ครับ
น้องชายก็หาอย่างเงี้ยพวกกบพวกอะไรเงี้ยเขาหาของธรรมชาติแบบของแบบในป่าไปส่งให้เขาเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ขึ้นแบบธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมพี่ครับ
ใช่ มันแล้วแต่เขาจะสั่งดอกย่งดอกหญ้าอะไรตามเรื่องของเขาเนาะ
อ๋อครับพี่
ตอนนี้เขานิยมอ่ะ
ครับอย่างนี้มันมีเป็นหน้าเปล่าพี่พี่นันมีเป็นหน้าของมันไงพี่
หน้าจะออกหน้าหนาวเนี่ยเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยออกดอกหน้าหนาวนะแต่ว่าจริงๆแล้วต้นน่ะมันออกทั้งปี
อ๋อเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าออกดอกคือเนี่ยใกล้หน้าหนาวเนี่ยเขาจะออกเขาจะแตกดอก
อ๋อจะแตกดอกแตกอย่างนี้
อ่าถ้าไม่มีคนเก็บมันก็จะคือคือแก่คือดอกสีขาวแล้วมันก็จะฟุ้งลอยแตกเลย
อ๋อใช่ใช่ครับพี่ผมเคยเห็นนะเคยพอพอมันแก่มันจะขึ้นเป็นเหมือนแบบปุยๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่มันจะแตกเหมือนดอกดอกกกอ่ะ
ครับพี่
กกกกฤาษีอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ นั่นก็กกฤาษีก็ฟุ้งเห็นไหม
แล้วอย่างนี้ทั่วไปนี่เขามีขายไหมพี่นันหรือไม่มี
ไม่มีไม่มีอันนี้คืองานสั่ง
อันนี้คือ
คือตลาดไม่มีใครขายแล้วก็ไม่มีใครเก็บมีน้องชายกับเนี่ย
อ๋อไอ้นี่คือแบบธรรมชาติโดยตรงเลยนะพี่นันนะ
ใช่ใช่ใช่มันขึ้นเองโดยตรง
ขึ้นแบบธรรมชาติเลยไม่มีวางขายตามท้องตลาด
ใช่ไม่ต้องไปปลูกมันหรอก ไม่ต้องไปปลูกต่างจังหวัดยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลย
ครับมันจะขึ้นเองธรรมชาติ
เยอะเยอะค่ะ
แต่ต้องใช้อ่าความอดทนหน่อยนะพี่นะมาตุงมาตัดใช้ไอ้นี่หน่อยนะพี่นะ
แล้วนี่แหละ ใช่ใช่ตอนนี้เขาใช้สไตล์แบบพวกฝรั่งเนาะ
ครับ
จัดแบบป่าดงดิบอ่ะ
ครับ เวลาพี่นันตัดเนี่ยอ่าประมาณกิโลอ่ะพี่
อ่าความยาวเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบประมาณเมตรห้าสิบ
ใช่
แล้วแล้วแล้วพี่ตัดนี่เยอะจำนวนมากน้อยแค่ไหนอะพี่
อ่าแล้วแต่เราไม่ไหวเนาะเราก็มีคนแยกไปเก็บบ้าง
ครับ
เขาเอาแค่งานสั่งนะไม่ได้ไปนั่งขาย
อ๋อเอาแค่จำนวนเอาเอาแค่จำนวนเฉยๆที่ว่าสั่ง
ใช่เอาแค่จำนวนเขาเขาสั่งก็ประมาณ
อ๋อ
สองร้อยกรัมอ่ะกรัมหนึ่งมีสิบก้านใช่ใช่ต้องเป็นกรัม
อ๋อประมาณเป็นกำใช่ไหมพี่สองร้อยกรัมอ๋อครับพี่
กรัมหนึ่งก็สิบก้าน
อ๋อกำหนึ่ง
กว่าจะมาลอกกว่าจะอะไรอีกมันเสียเวลาเนาะ
ครับ ครับพี่ กำหนึ่งก็สิบก้านเนอะพี่นะ
เราต้องทำให้เขาเรียบร้อยอ่ะ
อ๋อก็อย่างอย่างอย่างพี่นันกำลังมัดอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็จะเอา อ่าประมาณ
บางที่เขาก็สั่ง
สิบ
ที่โรงแรมอื่นเขาก็มีคนอื่นสั่งเหมือนกัน
ครับ สวยเหมือนกันนะพี่เนาะสวยนี่
เนี่ยเวลาปักขึ้นมาเนี่ยมันยอดแล้วก็จะปักดอกไม้แซมเนี่ย
ครับ มันเป็นธรรมชาติดีนะพี่นันนะ
ใช่ใช่มันสวยมันเหมือนมันแทนขนไก่ได้
ใช่ใช่พี่
ขนไก่มันแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ใช่ครับ
เวลาเขาปักฟุ้งๆอ่ะเห็นป่ะเนี่ย
ครับ
สวย
ครับเรื่องอย่างนี้พี่ถ้าเกิดว่าพี่เอากลับไปเนี่ยอยู่ได้อีกประมาณกี่วันนะพี่
น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะมันก็จะแห้ง
อ๋ออาทิตย์หนึ่งจะแห้ง
ดอกมันก็จะแห้งคือมันคือว่าดอกมันยังไม่แก่ต่อไปดอกมันจะแก่แล้วมันจะเป็นขาวๆเคยเห็นไหมที่เป็นผิวๆขาวๆเห็น
อ๋อครับพี่ครับ อ่าอ่าผมเคยเห็นอยู่เป็นขาว
คือมันจะแตกมันจะแตกแล้วมันจะลอยฟุ้งไปหมดเลย
ๆอ๋อใช่ใช่ใช่พี่
นั่นน่ะดอกมันนั่นแหละ
อ๋องี้ถ้าพี่นันตัดไปนี่ก็ก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
คือมันใช่ใช่น่าจะใช่เพราะว่ามันเป็นยังเป็นดอกอ่อนอยู่
ครับ แล้ว
ใช้ดอกอ่อนอยู่
ร้านของร้านร้านร้านลูกสาวพี่นันนี่อยู่อยู่
อ่าอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ของ
อ่าชื่ออะไรเดี๋ยวก่อน อี จี
ตอกติ๊กตอก
อี จี กิฟกิฟกิฟกับพีทนะเขาเขียนไว้หน้าภาษาอังกฤษหน้าร้านน่ะ
อ๋อครับครับ
อ่าอ่าถนนถนนถนน
ถนนบ้านหม้อ
อ๋อครับครับ
เลยหน้าโรงเรียนเสาวภาไปนิดนึง
อ๋อครับพี่
นี่สวยเนาะ
แต่ผมว่าอย่างเงี้ยโอเคนะพี่นะสวยสวยนะพี่นันสวยสวย
โอเคสวยสวยมันปักปักยอดสวยมันฟุ้งสวยดี
มัน ยอดมันสวยดีแล้วแบบธรรมชาติด้วย ครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่นันมากนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณมากครับพี่นันสวัสดีครับพี่สวัสดีครับของพี่นี่ก็มาคือมาช่วยพี่นันประจำไหมครับพี่
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อพี่ก็จะจะมาช่วย
ถ้ามีงานขอให้ขอให้ถ้าขอให้เรียกใช้เรียกใช้เรียกใช้แล้วมาทันทีเลย
อ๋อครับ อ๋อเวลามีงานอ่าทางทางพี่เขาจะจะโทรมาหาอ๋อแล้วพี่พี่ก็จะมาช่วยตัดช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ ใช่ครับมันก็มันก็สบายสบายแล้วมันเป็นสิ่งที่สวยงามอะครับ
ครับครับ
มันมันมัน ไม่ได้เหนื่อย
ครับ
หนักหนา แล้วมันปลูกเองไม่ได้
ครับไอ้พวกนี้มันจะขึ้นจากธรรมชาตินะพี่เนาะ
ธรรมชาติธรรมชาติครับ
อ๋อธรรมชาติพี่ก็ต้องไปหาตัดธรรมชาติกับพี่นัน
ฮะ ฮะแล้วถ้าปลูกเองปลูกลำบาก
ครับไอ้พวกนี้ก็ขึ้นทิ้งก็ขึ้นจำนวนเยอะนะเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยนะพี่นะ
ต้อง ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เป็นป่าจริงๆฟางอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะขึ้นที่จะแฉะหรือไงพี่
แฉะแฉะชื้นๆนะฮะ
น่าจะใช่นะ
เออผมสังเกตดูจะจะขึ้นอย่าแฉะแฉะธรรมชาติเยอะนะพี่เนาะ
น่าจะใช่นะ
ครับผมครับ
ครับ ครับช่วงสกู๊ปพิเศษนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะ